ก็จบไปแล้วนะครับกับสืบคดีปริศนาหมอยาตำรับโคมแดงซีซั่นสองบอกเลยว่าดีนามากๆเป็น part ต่อที่ดี แล้วล่าสุดก็ประกาศซีซั่นสามเรียบร้อยนะครับมีต่อแน่นอนเรียนดีแบบนี้ปั๊มมีแน่นอนประกาศทันทีเลยนะหลังจบซีซั่นผมชอบเรื่องนี้มากนะประมาณเลย ถ้าใครอยากดูรีวิวผมก็สามารถกดลิงก์ที่ขึ้นได้นะครับว่าผมรีวิวซีซั่นสองไปแล้วและจากนี้ผมจะมาพูดเนื้อหานิดหน่อยนะช่วงท้ายปั๊มจบใครดูมาแล้วก็ดูได้ ซึ่งสรุปโรลันหรือว่าชิซุยสรุปรอดไหมรอดครับผมรอดคือตอนโดนยิงอ่ะเหมือนว่าจะยิงโดนที่ปิ่นปะผมอ่ะขอบมาเมาที่ให้ไว้อ่ะเพราะสังเกตตอนที่โดนยิงอ่ะเหมือนไม่มีเลือดออกนะไอตอนบริเวณที่โดนยิงนัดสุดท้ายอ่ะไม่มีเลือดออกนะที่เห็นอ่ะเหมือนแค่เสื้อผ้าฉีกขาดเฉยๆอ่ะทรงผมใหม่อะไรใหม่พวกเนี้ยใช้ชื่อใหม่ด้วยเป็นทามาโมะเป็นชื่อญี่ปุ่นเลยเหมือนว่าจะเดินทางไปประเทศที่เป็นญี่ปุ่นสมุทรอะจบดีอะอย่างน้อยตัวละครยังรอด เราได้เห็นโมเมนต์เมาเมากับจินชีช่วงท้ายได้แบบจินชีก็อยากจะแบบสานสัมพันธ์กับเมาเมาต่อไปกระโดดขัดจังหวะใครดูจบมาแล้วก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ